สวัสดีครับ คลิปนี้ดอนมาสอนวิธีการยืนยันตัวตน Facebook ด้วยเอกสารเพื่อการลงโฆษณาครับ ใช้ Facebook App ในมือถือครับในการทำ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอป Facebook ครับ การยืนยันระบุตัวตนจะอยู่ในส่วนของการตั้งค่าและการตั้งค่าอีกชั้นหนึ่งครับ เราไปหาเครื่องหมายขีดสามขีดครับ บางเครื่องเครื่องหมายนี้อยู่ด้านบนครับ ของผมอยู่ด้านล่างครับ เลือกเครื่องหมายนี้ ในหน้าเมนูครับ เลื่อนไปหาข้อมูลส่วนล่างครับ เลือกที่รายการการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ กดขยายดู แล้วเลือกเมนูการตั้งค่าครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ที่ช่องค้นหาด้านบนครับ พิมพ์คำว่า ยืนเฉยๆ เราก็เจอครับ เป็นคนละอันกับยืนเฉยๆ เขาก็รักนะครับ เลือกรายการที่เป็นยืนยันข้อมูลระบุตัวตนอันนี้ครับ ในหน้าข้อมูลส่วนตัวครับ เลือกรายการการยืนยันข้อมูลระบุตัวตนอันนี้ครับ เข้าหน้านี้แล้วกดปุ่มยืนยันข้อมูลเลยครับ เริ่มสู่หน้ากรอกข้อมูลแล้วครับ มีคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อบอกว่าข้อมูลที่เราจะให้ต่อไปนี้ครับ จะไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะครับ เลือกประเทศครับ ในช่องค้นหาด้านบนครับ เราจะหาประเทศไทยครับ เสร็จแล้วกดเลือกประเทศไทยครับ ถึงหน้านี้เตรียมเอกสารไว้นะครับ เราเลือกรายการล่างสุดครับ เอกสารประจำตัวหรือเอกสารที่ได้รับการรับรองครับ แล้วกดปุ่มถัดไปครับ มีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาครับ แจ้งว่าถ้าเราจะทำโฆษณาครับ ให้เราดำเนินการต่อครับ เลือกใช่ดำเนินการต่อครับ ผมจะใช้เอกสารประจำตัวครับ อีกแบบหนึ่งคือเอกสารที่ต้องได้รับการรับรองจากแหล่งอื่นครับ เอกสารประจำตัวนอกจากที่เห็น สาม อันนี้แล้วครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ใบทะเบียนสมรสก็ได้นะครับ ใบรับรองครอบครัววีซ่าก็ได้นะครับ บัตรประจำตัวผู้เสียภาษีก็ยังได้นะครับ ส่วนผมจะใช้บัตรประชาชนครับ เลือกบัตรประชาชนแล้วกดถัดไปครับ ระบบ Facebook ต้องการรูปถ่ายแบบสดๆร้อนๆครับ จะขอเข้าถึงการใช้กล้องครับ กดอนุญาตครับ แล้วกดตกลงอีกทีครับ ระบบ Facebook สแกนอย่างรวดเร็วครับ ถ้ารูปคมชัดแล้วกดส่งครับ จากที่ผมกดส่งรูปบัตรประชาชนไปแล้วนะครับ ใช้เวลา รอพอสมควรแล้วครับ อันนี้ผมตัดต่อ สั้นลงแล้วครับ ผลลัพธ์ปรากฏว่า พบปัญหาทางเทคนิคครับ ตามคำแนะนำนี้เลยครับ ผมลอง ถ่ายรูปส่งไปใหม่ครับ ผมทำขั้นตอนถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วส่งไปใหม่ตามคำแนะนำของระบบครับ ปรากฏว่าก็ยังติดปัญหาเทคนิคเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยกดย้อนๆกลับไปแล้วกดเข้ามาใหม่ ผลปรากฏว่าสถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างดำเนินการครับ ถือว่าโอเคครับ แล้วก็รอไปผมผมรอประมาณ เกือบสองชั่วโมงครับ ถึงได้ผลลัพธ์แจ้งเตือนมาที่กระดิ่งครับ เดี๋ยวเราไปกดดูด้วยกันเลยครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ยืนยันเอกสารประจำตัวของคุณแล้ว เดี๋ยวกดดูรายละเอียดกันครับ เอกสารประจำตัวยืนยันแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องดอนเซลเดฟ สร้างรายได้จาก YouTube และ Facebook แล้วติดตามเนื้อหาดีๆกันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ